สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่12กันยายนคศ2023นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจ มวยเด็ด789ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับและวันนี้เสี่ยโบ๊ทนะครับเก็บค่าผ่านประตูแค่ 1,000 บาทนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังมวยดีราคาถูกนะครับวันนี้ มาดูคู่ที่1ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษหรือลุงรักจิ๋วโรงเรียนกีฬายะโสธรหรือจอมจักรวาลซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนักชกจากจังหวัดมุกดาหารแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยไซมูลสนุกเกอร์ขับอยู่กับเสี่ยก๊อฟไซมูลสนุกเกอร์ขับที่ยะโสธรนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาซ้อมที่วิทยาลัยเทคโนโลยีครับของยะโสธรนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน ก้องธรณีศิษย์นายกการอุบลหรือแสงพนาเล็ก สอแสงพนาครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับอยู่กับทางด้านสันติอุบลนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านบั้งไฟโก้ ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.6 ลดไป 0.6 ส่วนทางด้านก้องธรณีศิษย์นายกการอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านก้องธรณีศิษย์นายกการอุบลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงแล้วก็ศอกแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องธรณีศิษย์นายกการอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนพายทองคำออโต้มวยไทยยิมเมื่อวันที่2มิถุนายน2566ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะน็อกทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมในยกที่4เมื่อวันที่18สิงหาคม2566ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องธรณีศิษย์นายกการอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงแล้วก็ผิวหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ก็ไปชนะน็อกทางด้านนิวสยามวออุรชาในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตและก็มาชนะคะแนนโคชิวอวันชัยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับสำหรับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับกำลังสดกำลังห้าวเก่าเก๋าเกมวันนี้น่าจะ รับชัยชนะกลับบ้านไปได้นะครับคู่ที่ 1 ผมออกไปที่ทางด้านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรหรือจอมโวสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับอยู่กับอันสุขุมวิทย่านคลองสามวาหทัยราษฎร์นะครับวันนี้เจอทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์หรือชื่อเก่าคือจาหมับข้ามตรีนะครับนักชกจากประเทศกัมพูชานะครับซ้อมที่ค่ายมวยชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 107 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน สิงห์อีสานออูดอุดรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 108.7 ลดไป 1.7 นะครับ ส่วนทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับ ชั่งน้ำหนักได้ 107.3 ลดไป 0.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข้งซ้ายแรงบูดุดันปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับ ก็แพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศนักชกสปป.ลาวนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2516 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อที่ 30 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์อีสานออูดอุดรกันบ้างนะครับ สายสืบสายเล่นไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ออู๊ดอุดรการันตีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่าต่อยหมัดแรงเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมเชิงดีความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์อีสานออู๊ดอุดรนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสิงห์อีสานนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งเมื่อ 16 มิถุนายน 2016 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับและก็ชนะคะแนนเด่นผาด่างแดงรถดีเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสิงห์อีสานออู๊ดอุดรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสิงห์อีสานออู๊ดอุดรนะครับชอบการทำมวยของออู๊ดอุดรและก็อันสุขุมวิททำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงและก็เป็นมวยเก่าเก๋าเกมความเป็นมวยดีกว่านะครับวันนี้คู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสิงห์อีสานออู๊ดอุดรนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือระดับเพชรสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับนักชกจากปทุมธานีอยู่ที่คลอง3ธัญบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็เป็นลูกชายของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนหรือสอพันลังสีหรือเพชรกฤษณะกบวัสดุพันภูเก็ตหรืออภินันท์มวยไทยชัยยานะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มและก็ครูอีท วันนี้ชกกันในพิกัด 114 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ชั่งน้ำหนักได้ 113.8 ขาดไปจุด 2ส่วนทางด้านเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.8 ลดไปจุด 8ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแรงบู๊ดุดันล็อกตีเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรสุวรรณนะครับก็แพ้คะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 216 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันเป็นมวยที่ขยันเดินขยันทำเคยชนะมาวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรสุวรรณส.พันธรังสีเมื่อที่30มิถุนายน2516ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนดินเหนือทองหมวดพง191เมื่อที่3สิงหาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่รองนะครับผมออกไปที่ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยและก็เป็นมวยที่ขยันเดินขยันทำน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมหรือเพชรนิวัฒน์วงกล้าศึกนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมอยู่ที่ บ้านบึงชลบุรีนู่นนะครับโดยมีเสี่ยยะนอนุวัฒน์ยิมคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้เจอกันทางด้านมวยฟอร์มสดฟอร์มห้าวเพชรกาก้าโชติบางแสนหรือเพชรภูผามิกซอนภาคระนองนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามแต่ถ้าว่าไปตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับวันนี้เจอทางด้าน มวย เก่าเก๋าเกมใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับชกกันในพิกัด116 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมชั่งน้ำหนักได้ 115.1 ลดไป 0.1 นะครับทางด้านเพชรอนุวัฒน์ต่อให้1ปอนด์115 คือเพชรอนุวัฒน์116 คือเพชรกาก้าครับสำหรับเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับต้องบอกว่าเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดไม่มีเกียร์ถอยมีแต่เกียร์เดินหน้าเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงทุกลูกทุกดอก หัวใจใหญ่กว่าตับครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับ ต้องบอกว่า 7-8 ฟอร์มหลังนี่ไร้พ่ายนะครับ วันนี้จัดไป 3 ฟอร์มนะครับ ชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัย เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิต แล้วก็มาชนะคะแนนสายฟ้ากอสามัคคีเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลม ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรง และก็มีศอกฟันดี ดุดัน การผ่านมวยดีกว่า เก่าเก๋าเกมกว่าครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ ก็พลิกชนะคะแนนแพรวพราวเพชรพราวฟ้า เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 216 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเดชมวยเด็ด 789 เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ เป็นรองก็ต้องรอง เป็นต่อก็ต้องต่อ แต่ถ้าว่าเรทเปิดทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนี่เป็นรองถึง 3-2 แล้วตอนนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟออกรองไปที่ทางด้านเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีครับ